สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับผมในวันนี้ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวยามดึกกันอีกเช่นเคยนะครับที่จะมาพบทุกคนทุกวันเสาร์เวลาสองทุ่มนะครับแต่วันนี้ก็เลทเหมือนเดิมนะ ไม่รู้ว่าจะลงวันอาทิตย์หรือว่าลงวันจันทร์นะครับแต่เราก็ยังลงนะ ซึ่งสิ่งที่ผมจะเอามารีวิวในวันนี้นะครับเป็นสิ่งที่แบบแปลกใหม่นะครับก็เพิ่งเจอในเซเว่นเลยเป็นตัวของไอติมโมจินะครับอันนี้ก็ไม่มีสปอนเซอร์นะพอดีเห็นในเซเว่นอ่ะเอ้ยนี่มันไอติมโมจิรสใหม่นี่นะเราเลยมารีวิวในวันนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวของเนสเล่นะครับเป็นไอติมโมจิรส brown sugar นะครับก็อย่างที่เห็นเลยข้างในเหมือนจะมีตัวของไข่มุกอะที่เป็น brown sugar นะแกะกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นหน้าตาของตัวไอติมโมจินะคือสีมันจะออกแบบน้ำตาลน้ำตาลเล็กๆนะครับ แต่ความหนึบยังเหมือนเดิมนะครับ มาเดี๋ยวผมจะ โอ้ตอนนี้ไอติมเริ่มละลายแล้ว เสียใจอ่ะ นี่นะครับ จากครั้งที่แล้วนะครับที่เราจะรีวิวแล้วไอติมละลายใช่ไหมครับวันนี้ผมผมกลับมาใหม่นะคือไปซื้อมาใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับเฮ้ยแต่ครั้งนี้ยังไม่ละลายนะครับแบบแข็งมากเลยตัวไอติมนะฮะ เดี๋ยวผมจะตัดให้ทุกคนดูนะครับวันนี้เราจะไม่เฟลละนี่นะครับก็จะเป็นหน้าตาของตัวไอติมโมจิข้างในนะ ก็จะมีเนื้อของไอศครีมนะครับอยู่ข้างนอกแล้วก็จะมีเป็นตัวไข่มุกแล้วก็ซอส brown sugar อยู่ข้างในนะครับ ตัวของไอติมโมจินะครับมันจะมีความเหนียวนุ่มของตัวโมจิข้างนอกนะ ส่วนตัวเนื้อไอติมอ่ะมันจะเป็นไอติมแบบรสนมนะครับแต่ที่เขาเขียนนะมันเป็นไอศครีมเวเฟอร์นะครับเป็นกลิ่นเวเฟอร์ซึ่งผมคิดว่ากลิ่นเวเฟอร์นี่มันจะคล้ายๆกับตัวเป็นไอติมรสนมเนาะ แล้วพอมากินนะครับมันจะมีกลิ่นแบบ brown sugar เล็กๆอ่ะถ้าเกิดเป็นตัวเนื้อไอติมขาวๆอย่างนี้นะแต่ถ้าเกิดเราลองชิมเฉพาะตัวไข่มุกนะครับมันจะมีซอส brown sugar ที่แบบเข้มข้นมากๆเลย กินรวมๆกันนะครับมีทั้งแป้งมีทั้งตัวของเนื้อไอติมแล้วก็ตัวไข่มุกแล้วก็ซอสครับรสชาติมันจะแบบ มันจะแอบคล้ายกับตัวชาไข่มุกเลยนะแต่แค่มันจะไม่มีกลิ่นชาออกมานะครับมันจะรู้สึกเหมือนกับว่ามีน้ำตาล brown sugar แล้วก็นมประมาณนั้นนะส่วนตัวก็ถือว่าอร่อยกลมกล่อมดีนะครับ คือแป๊บๆหมดแล้วนะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ยังไม่มีสปอนเซอร์นะอันนี้ผมซื้อมาชิมแล้วก็รีวิวเองนะครับผมโอเคผมสำหรับในวันนี้นะครับผมก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรต่อแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมติดตามชมเยอะๆด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายบายจ้า เออผมลืมให้คะแนนใช่ไหม สำหรับคะแนนวันนี้นะครับผมให้ไปหมดแปดเต็มสิบแล้วกันเนาะเพราะว่ามันอร่อยกลมกล่อมดีนะครับ